ວ້າວ พญານາກใหญ่แท้ สบายดี
สวัสดีค่ะ
ยินดีเข้าสู่ช่องน้อยเมืองลอง มื้อนี้ไอ้ดาวกับไอเอสพามาบอนเที่ยวเอิ้นชื่อว่าแนวใดก็
ผาตากเสื้อ
อ๋อ
วัดผาตากเสื้อ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่โดดร่ม จุดโดดร่ม
โดดร่ม อันทำอินน้องคิดว่าเป็นผาแล้วก็เป็นถ้ำมีน้ำตก <laughs> แบบนี้นะ
บ่แมน
อ๋อ
มาเบิ่งวิวตรงนี้บัดนี้ ฝั่งตรงข้ามนั่นก็จะเป็นประเทศลาวเนาะ เป็นแม่น้ำโขงขวางกั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว
น้ำตัวนั้นมันแยกเนาะ
แมนมันจะแยก
น้ำคลอง
ไป น้ำโขงตรงนั้นมันจะแยกไป
วิวงาม ฝั่งนั่นแม่นลาวบ่
แมน
ฝั่งนี้ไทย
แมน
อันตะกี้ได้ยินไอเอว่า นักฮ้องชื่อหยังก็อัน
ซื้อหยังแต่ดาวก็จำบ่ได้
สุไพ
โสภานะ
สุภานา
แม่นบ่
นักฮ้องสุภานาแม่นอยู่เมืองสังทองบ่
เด็กก็บ่รู้คือกัน
<laughs> วิวงามเด้ ได้มาเห็นก็ดีใจตื่นเต้นหลาย
เห็นรถบ่นั่น รถแล่นอยู่ถนนไฟนั่น
อ๋อเห็นเห็น อยู่บ้านเฮาบ่มีแบบนี้มีเบิ่งไปเห็นแต่
ภูเขา
ภูเขา <laughs> ป่าไม้ มานี่มีวิวงามงามเห็นน้ำทะเลน้ำคลองแด
ไป กินหยังนั่น
เห็ดเข็ม
เห็ดเข็มเห็ด
อายเพิ่นเอาให้
อ๋อ ไอเพิ่นเอาให้ แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> เห็ดเข็มทองทอด มาเลย
อ้ายเห็ดเข็มทอดนี่มันใส่หยังก็
แป้งทอดแป้งทอดกรอบเฉยๆจ้า
ซุปแป้งทอดกรอบครับ
อ๋อแซ่บหลาย
แซ่บหลายบ่ครับ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ครับผม
ที่ให้กิน
ครับ ชิมอีกก็ได้นะครับ
คือว่าเป็นหยังค่ะ
เอาหยังได้แล้ว
เบิดแล้วบัดนี้ เบิดแท้ๆ <laughs> แซ่บแฮง
ผู้ใดได้ผ่านมาทางนี้ก็มาอุดหนุนอ้ายเพิ่นแด่ถ้าอยากรู้ว่าแซ่บบ่แซ่บต้องมาชิมด้วยตนเอง
ค่ะ ที่วัดผาตากเสื้อ
แซ่บหลายๆเด้อ
<laughs>
ຫຼັງຈາກບ່ອນນີ້ແລ້ວຊິພາໄປໃສຕໍ່?
ไปสกายวอล์ค
อ๋อ สกายวอล์ค
โอเค ไปกันเลย
มีบ่อนนางคักแท้ ว้าว นี่ อันนี้ก็คือຮູບເຈົ້າເງາະ ເຈົ້າເງາະລົດຈະນາ ເທ່ຂະໜາດເພິ່ນ. ນີ້ກໍຄືປ້າຍອັນຜາຕາກເສື້ອ ເຢັນດີຢູ່ນີ້ນະ ມີຕົ້ນໄມ້ຫຼາຍ ໂຮມຫຼາຍແລ້ວເຢັນເຢັນ. ວ້າວ ຄັກແທ້. ດຽວນີ້ກໍມາຮອດຢູ່ບ່ອນວັດອີ່ຫຍັງເກາະ ຄູນ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ເອີ້ນຄືກັນ ວັດຜາຕາກເສື້ອ ອ່ານຕາມໜັງສືຫັ້ນ <laughs> ເພາະວ່າບໍ່ຈື່. ໂອ້ຍ ງາມສຸດເລີຍ ວິວດີ. ນີ້ ໄດ້ມາເຫັນ ໄດ້ມາທ່ຽວກໍດີໃຈສຸດເລີຍ. ກະຂອບໃຈເອື້ອຍດາວກັບອ້າຍເອຫຼາຍໆເດີ ທີ່ພານ້ອງມາ ຢາກໄປໃສກໍພາໄປໝົດ ຢາກກິນຫຍັງກໍຊື້ໃຫ້ກິນຕາມໃຈ ຮັກຄືລູກສາວເລີຍ. ດີໃຈແຮງ ຈັກເປັນບຸນຄູນ້ອຍເນາະ ທີ່ໄດ້ມາພົບພໍ້ເອື້ອຍດາວກັບອ້າຍເອເພິ່ນ ໃຈດີ ໃຈດີ ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທ ຜູ້ໃດກໍມີແຕ່ຄົນໃຈດີໝົດທຸກຄົນເລີຍ. ເຫັນຄູນ້ອຍມາ ເຂົາເຈົ້າອີ່ຕົນກໍປັນຂອງໃຫ້ກິນ ຄືຈັ່ງແຕ່ກີ້ເນາະ. ມາຮອດຢູ່ບ່ອນອັນໜ້າອັນບ່ອນເຂົາໂຕນຈອງຫັ້ນນະ ພາສາລາວຈິເອີ້ນວ່າໂຕນຈອງ. ມາຮອດຢູ່ບ້ານຢູ່ຫັ້ນແລ້ວມີ FC ຂອງອ້າຍເອ ເພິ່ນໃຈດີກໍໃຫ້ຂະໜົມຊິມຟຣີ ເປັນເຫັດເຂັມທອດໃສ່ແປ້ງເຂົ້າໜຽວປະມານນີ້ແຫຼະ. ແຊບຫຼາຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈອ້າຍຫຼາຍໆເດີ ທີ່ໃຫ້ນ້ອງຊິມ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ບໍ່ເຄີຍຫວານ.
อ้ายสิถามผู้ใหญ่เพิ่นให้แล้วก่อน
ไปไหว้พระ ถอดรองเท้า แล้วก็ถอดหมวก
บ่ค่อยฮู้นะ
กราบสามเทื่อละ
อธิษฐาน
เอามาแม่
มา
พูดประเทศของเพิ่นแล้วบ่
เบิ่งเสร็จแล้วเราก็จะไปอีกจุดหนึ่ง
ให้เอดาวพาไป
โอเค ไปกันเลย
ไป
เคยเห็นบ่งามเด้อ
บ่เคย อยู่ลาวก็มีแต่ว่ามันต่างกัน
แม่
เฮ็ดได้สามหัวตอนบ่อนอันพญานาคค่ะบ่เฮ็ดหลายๆหัวคือ
อ๋อเพิ่นสิมีสามหัวเพิ่นสิมีแค่สามหัว
แม่น
ไปเบิ่งข้างบนกันเลยไปเบิ่ง
ท่านใดเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดแบบนี้
แม่นบ่
แม่นสิเฮ็ดแบบสูงลวดไปเลย
แค่สูงลวดขึ้นไปเลย
แม่น
อ๋อ
บ่เฮ็ดเป็นแบบตอนเป็นแบบนี้
อ๋อเพิ่นเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่หมดเลยบ่ได้มาโดนแล้วเด้
แล้วผู้ใดช่วยสร้าง
จ้ะ
ติดตาม
เพิ่นก็สิมีงานกฐินมา งานกฐินงานผ้าป่าแล้วก็ชาวบ้านซอยกันออกเงิน เวลามานักท่องเที่ยวมาเที่ยวจั่งซี้เพิ่นก็จะทำบุญ 20 บาท 20 บาทจั่งซี้นะ 100 แล้วแต่ตามศรัทธาคนที่ให้
อยู่ลาวก็คือกัน แต่ว่า คือสร้างอันขั้นไดตัวนี้นะเขาผู้ใดช่วยเงินแม่นเขาเจ้าจะติดชื่อใส่ตามนี้
อ๋อ มันก็มี
ชื่อของผู้นี้ครอบครัวของผู้นี้ช่วยหั้นนะ
อ๋อ
ติดตามเรื่อยๆจนสุดพุ่นแหละ
ไปขึ้นไปเบิ่งเทิงๆกัน
บ่เคยเห็นพญานาคใหญ่แบบนี้ ค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ครูหน่อยเคยเห็น
งามเนาะ
ได้แล้ว หลังจากที่เฮาไปชมมาแล้วเนาะ อ้ายเอกกับเอื้อยดาวเพิ่นพามาแล้วก็
ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็สิเกียมกลับบ้าน
บ่ครับ ยังบ่พากลับบ้าน ยังสิพาไปจุดต่อไป แต่ว่าบ่บอกครับว่าสิพาไปไสเนาะ พอดียังบ่บอกน้องเพิ่นครับ พี่น้องครับว่าสิพาไปไส น้องเพิ่นก็เลยเข้าใจว่า <laughs> เฮาสิพากลับบ้านเนาะ น้องดาวเนาะ เป็นเซอร์ไพรส์ครับ เดี๋ยวเอาไว้ติดตามรับชมในคลิปต่อไปเนาะ ว่าบ่าวเอกสังคมกับเอื้อยดาวสิพาน้องครูน้อยไปชมหม่องใดต่อ เป็นแหล่งแลนด์มาร์คหม่องใดต่อของอำเภอสังคมครับพี่น้องครับ พาไปชมนำกันครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอเอ่ยคำว่า สวัสดีครับ